วัดเนี่ยเยอะมาก แต่ไม่ได้บูชาพวกพระพุทธรูปนะเต๋าพวกนี้นะครับบูชาแต่ท่านอย่างเดียว ก็เลยตั้งชื่อภูเขาลูกนี้เรียกว่าภูเขาเหยาซันนะครับเหยาซันนะครับ อย่างคนจีนไม่ได้บอกว่าภูเขาเนี่ยจะศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ไม่ได้อยู่ที่ความสูง อยู่ที่ว่ามีเซียนหรือเปล่า มหาสมุทรจะมีอิทธิพลหรือไม่ไม่ได้อยู่ที่ความลึก อยู่ที่ว่ามีเจ้ามังกรหรือเปล่านั่นเอง นะฮะอาศัยอยู่หรือเปล่าฮะ ภูเขาของกุ้ยหลินนี้เราที่เราขึ้นมาดูรอบๆนี้นะครับ 99% เป็นหินหมด เป็นหินหมดเลยนะครับ มีภูเขาลูกนี้ลูกเดียวเป็นดินอ่ะ เป็นดินนะฮะซึ่งสูงสุดของกุ้ยหลิน นะครับบอกว่าศักดิ์สิทธิ์ที่เราขึ้นมาเดี๋ยวขาลงนะครับท่านต้องได้สังเกตทางด้านขวามือของกระเช้านิดนึงนะครับ ที่เขาเห็นว่าหลังคาสีเขียวๆอ่ะข้างล่างจะเป็นสุสานของเจ้าเมืองกุ้ยหลิน นะครับ ก็บอกว่าฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดนะครับของกุ้ยหลินก็คือ
เขาลูกนี้
ภูเขาลูกนี้เองฮวงจุ้ยดีนะครับ ข้างหลังต้องมี
ข้างหลังมีภูเขา
เฮ้ย
ข้างหน้ามีแม่น้ำ
ข้างหลังมีภูเขาใช่ไหมฮะแปลว่ามั่นคงเป็นหลังมามั่นคง ข้างหน้าเป็นน้ำ นะครับนะฮะคำว่าเกิดเงินเกิดทอง น้ำของกุ้ยหลินอยู่ที่ไหน ข้างหน้าไม่มีนะฮะก็คือที่ราบของกุ้ยหลินเนี่ยเปรียบเสมือนว่าเป็นน้ำ แล้วข้างหลังเป็นภูเขาใช่ไหมสุสานเขาตั้งอยู่ตรงนี้พอดีเห็นไหม ใช่ไหมฮะตั้งอยู่ตรงนี้พอดีนะครับ แล้วที่ระหว่างทางที่เราขึ้นมาเราเห็นสุสานเยอะมากใช่ไหมฮะสุสาน